เกิดมาขนาดนี้อายุป่านนี้ เรายังหาที่อยู่ของใจเราไม่ได้ แล้วเราจะอยู่ยังไงอีกต่อไป วันนี้เราก็ทำไม่ได้พรุ่งนี้ก็ทำไม่ได้ ถ้าวันนี้ไม่ได้แล้ววันไหนจะเป็นวันได้ ต้องควบคุมต้องสังเกตตัวเอง อันนี้ไม่เคยคิดที่จะสังเกตตัวเองเลย อยู่มันสังกตายไปวันๆแค่นั้น มันได้อะไร ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันมีค่าสำหรับผู้ปฏิบัติ ถ้าลมเข้าไปแล้วมันไม่ออกมาว่ายังไง ลมออกไปแล้วไม่กลับเข้าไปเป็นยังไง ก็คือตาย ตายแล้วจะไปไหนมัน จิตใจก็ยังกำหนดทิศทางไม่ได้ ก็นู่นแล้วก็ลงไปอบายภูมิเนี่ย ไปไล่มาใหม่ตั้งแต่เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนู่น แล้วก็จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจะนานเท่าไหร่ แล้วจะเกิดอีกข้างหน้าอีกนานเท่าไหร่ กว่าจะได้เป็นมนุษย์ พอเป็นมนุษย์ไปแล้วบัด จะอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะได้มีศรัทธาอย่างวันนี้ เรามีศรัทธาวันนี้เราทำประโยชน์ให้มันได้สูงสุดได้หรือยัง ไฟมันไหม้ตามตัวเรามาอยู่ตลอดเวลา ไฟมันไหม้ตามหลังเรามาอยู่ตลอดเวลาแล้วเรายังมานิ่งเฉยอยู่ ไม่ขนขวายไม่ทำอะไรแล้วแต่ แล้วแต่ผีเข้าผีออก ยังบอกให้ท่องหนังสืออย่างพระ ให้ท่องปฏิโมกข์ท่องอะไรตัวอะไร พูดมาไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวจนเบื่อจะพูด เรายกตัวอย่างให้ฟัง หลวงปู่อ่อนท่านท่องปฏิโมกข์ ท่านว่าท่องจะเราจะท่องสักเจ็ดวัน ท่านท่องห้าวันจบ หลวงปู่อ่อน สมเด็จพระสังฆราชจวน ตอนท่านบวชเณรอยู่ที่ ราชบุรี ท่านเป็นคนอำเภอบ้านโป่ง เห็นพระเขาท่องปฏิโมกข์ ตอนเย็นมาพระเขาท่องให้ฟังทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จำเอาจากที่เขาท่องนั่นแหละ พอพระท่องจบท่านก็จบเป็นเณร สมเด็จพระสังฆราชจวนวัดมกุฏ อย่างเรานี่ท่องยี่สิบห้าคืน เราท่องยี่สิบห้าคืนคืนละสองชั่วโมง เอาเลยถ้าสองชั่วโมงไม่ต้องหลับ ถ้าเราไม่ได้ท่องปฏิโมกข์ก่อน เราจะเลิกงานดึกเท่าไหร่ก็ตาม เลิกศาลาดึกเท่าไหร่ก็ตาม แต่เราจะต้องท่องสองชั่วโมงก่อน บางทีก็ไม่ต้องนอนเพราะเลิกศาลาดึก ท่องไปจนถึงตีสอง ตีสองก็ไม่ต้องนอนแล้วถ้าตีสองแล้ว เดี๋ยวก็ท่องต่อไปเลยจนถึงตีสามตีสี่ก็ลงไปทำวัด ความเอาใจใส่ ความเอาใจใส่กับตัวเองผู้ปฏิบัติ ไม่มีใครนะที่จะมายกภูเขาออกไปจากตัวของเราได้ ภูเขา ใหญ่ทั้งสี่ทิศมันกิ้งมานี่ มันจะบดขยี้สัตว์ให้เป็นจุลและวิจุล ไม่มีใครที่จะมายกภูเขาลูกใหญ่นี้ออกจากหัวใจของเรา นอกจากตัวของเรา สร้างศรัทธาตัวเองขึ้นมาสร้างความเพียรของตัวเองขึ้นมา สันทะวิริยะสกิตตวิมังสา ธรรมแห่งเครื่องสำเร็จก็สร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่อยู่อย่างสังกตายไปวันๆ เดินโยงกรมนั่งสมาธิภาวนาก็ต้องเอาใจใส่ว่าตัวเองภาวนาแล้วมันเป็นยังไง จับคำบริกรรมเข้าไปแล้วมันอยู่กับคำบริกรรมไหม เข้ามาบริกรรมชวนะมันเป็นยังไง คณิกะสมาธิเป็นยังไงอุปจารสมาธิมันเป็นยังไง อัปปนาสมาธิมันเป็นยังไง ถ้าเราทำสมาธิภาวนาเข้าไปแล้วมันต้องรู้ตัว ว่าเราทำแล้วมันเป็นยังไง เราฉันอาหารไปแล้วมันต้องรู้ตัวมันเป็นยังไง อาหารแต่ละชนิดชนิด เรากินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง มันจะต้องรู้ตัว อันนี้ไม่คิดอะไรเลยแล้วแต่ แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นมา เพราะความตั้งใจ มีแต่ความปรารถนาว่าอยากพ้นทุกข์ แต่ความตั้งตั้งใจที่จะทำเหตุให้เกิดการพ้นทุกข์ มันบริบูรณ์ขึ้นมาหรือยัง ถ้ายังไม่บริบูรณ์ขึ้นมาแล้วเราอยู่ยังไงทุกวันนี้ แต่ละคนก็มีที่อยู่ที่เดินของตัวเอง มีที่หลับที่นอน เป็นเอกเทศกันทั้งนั้น อย่างไฟ ในศาลา มันไม่ต้องจุดเทียนเหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนต้องมาพะวงกับจุดเทียน มาแบบนี้เราไม่ต้องมาพะวงกับจุดเทียน ตามกุฏิก็เหมือนกัน ใครอยากได้ไฟไปติดที่กุฏิที่ทางเดินจงกรมทางอะไรต่ออะไรก็บอก เราจะได้ไปดูให้ มันติดได้ติดไม่ได้ เพราะบางแห่งมันมีตั้งแต่ ต้นไม้มันติดไม่ได้ แต่มันติดได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ดูได้ไม่ถึง สามสี่ ชั่วโมง ไปถึงเที่ยงคืนก็เอา ก็ยังดี ยังดีกว่าจุดเทียน อยู่ได้ถึงเที่ยงคืน <coughs> พรไปดูไอ้ อะไรกวงตุ้งกวงเติ้งกับหมอแล้วเมื่อเช้า
ต้นหอมจ้ะ
เอ๊ะ
ต้นหอมหมอก็เอาเม็ดมันมาหว่านเนาะ
แล้วมันไปได้ต้นอะไรขึ้นมาได้ยาก
มันเป็น มันเป็นเหมือนต้นหญ้าเลยค่ะ
<laughs> ก็ไอ้นั่นเนี่ยที่อยู่ในกระบะตรงนี้เป็นมาเพิ่นปลูกอะไร ได้ต้นมะกอก <laughs> มีต้นมะกอกต้นหนึ่งขึ้นมา ไปหลวงตาเลิกเลย